ชมพู่ อารยาเผยสาเหตุ เพราะอะไรน้องพายุซูบผอมลง เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารัก และก็อบอุ่นแถมยังเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนเลยล่ะค่ะ สำหรับครอบครัวของชมพู่ อารยากับพ่อน็อต วิศรุต ซึ่งในตอนนี้เป็นที่ทราบกันดีแล้วว่าทั้งคู่นั้นมีโซ่ทองคล้องใจด้วยกันทั้งหมด สาม คน นั่นก็คือน้องสายฟ้าน้องพายุและน้องแอบิเกล และหากใครได้ติดตามใน อินสตาแกรม ของแม่ชมอยู่ก็จะเห็นว่าในตอนนี้น้องพายุนั้นเริ่มผอมลงแล้ว ในขณะที่น้องสายฟ้านั้นดูอวบขึ้น จนทำให้หลายๆคนนั้นสงสัยว่าเด็กๆทั้งสองคนสลับร่างกัน และล่าสุดแม่ชมนั้นก็ได้เผยสาเหตุที่น้องพายุนั้นผอมลง ซึ่งคนเป็นแม่เองนั้นก็งง โดยแม่ชมนั้นเผยว่าอาจจะเป็นเพราะน้องพายุนั้นกำลังอยู่ในช่วงยืดตัว และก็มีอาการท้องผูกก็เลยทำให้ผอมลง ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีใครเรียกว่าอ้วนแล้ว ตอนนี้พี่สายฟ้ากินทุกอย่าง ตอนนี้น้ำหนักน้องสายฟ้านั้นนำพายุไปนิดหนึ่ง ส่วนพายุนั้นสูงขึ้น สี่ถึงห้า เซนด้วย เรียกได้ว่าผอมหล่อกันเลยทีเดียวค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ